โอ้ มันเฮอไปซาวะ โอ้มาก โอ้โห เป็นปลาอะไรไม่รู้ครับ ดูละเฮ้ย AB Fishing Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเจ้าเลยนะ ที่อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับผม ปิกแม่มกำนะวันนี้เปลี่ยนแนวครับผม ตกสปิ๋วเปอะนะครับ จุดที่อยู่กับข้างนี่แหละอย่างก็เพราะว่าเป็นโซลาร์เซลล์เป็นเครื่องสูบน้ำดูดน้ำนะครับ นี่ชุดอุปกรณ์ เป็นสปิ๋วเปอะชุดกลางนะครับผมลอกเบอร์ 1,000 สายได้ลอก 10 ปอนด์โหลดนะครับคันท่อนเดียว 7 ฟุตเบ็ด 10-20 นะเดี๋ยวมาดูสายหน้ากัน สายหน้าครับ ตัวเบ็ด2ตัวแยกนะเบอร์ 5 ยามาโต้ไร้เงี้ยงนะครับผม วันนี้ตกแบบสปิ๋วเปอะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับทุนสปิ๋วเปอะ เป็นทุนที่ทางร้านผมทำเองทำจำหน่ายอยู่นะครับนี่ ส่วนเหยื่อนะครับ ใจเหยื่อตัวปะเก็ตสูตรพิเศษ AB ผสมยำปังนะครับ2ตัวนี้ผสมกันเลยนี่ หมายธรรมชาติหมายปลารวมนะ ใจได้ผสมไว้เรียบร้อยแล้วครับผมไม่มียับหมดเลยวันนี้ ไม่ใส่นะครับนี่ ตอนนี้อยู่บนห้องวันนางล้านนะครับนี่ รถจอดตรงนี้นะครับทริปแรกก็อยู่กันตรงนี้แหละนี่ที่แรกผมตีหน้าดิมตรงโน้นนะ นี่วันนี้เปื่อนๆมาไอ้กางเต็นท์ นอนกันเมื่อคืนก็หลายอยู่เยอะอยู่นะครับ ตรงหลังร้านอาหารพวกเกาะเต็มเลยเยอะเลยนะครับมีรอบอ่าง นี่ บรรยากาศโคตรดีเหมือนเดิม โยนกล้องไปละนะครับนาโม่งนะหลังจากที่อ่อยไปแล้วครึ่งถุงนะ ดูปลามีก่อน อู้ ด้านขวาเหมือนปลานิลนะครับ แวบๆ โอ้ปวดหัวมีปืนด้วย อุ้ยปลานิลนี่ผ่านด้านซ้ายของกล้องไปไกล ปลานิลไซส์ใหญ่ดู โอ้แก็บซ้ำเยอะมาก ซ้ำเยอะ อดที่ห้อง ดู ไปลุยเลยครับผม เช้าๆตอนนี้อยู่คนเดียวกันนะเดี๋ยวนัตตี้อ่ะจะตุยมา เอาลุยก่อนเลยสปิ๋วเปอะนะครับกึ่งยิงกึ่งผ่านอ่างเก็บน้ำแม่เมยลุยวิธีการใส่เหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับผม ขอบนจีผงขอล่างใส่เม็ดนุ่มนี่ ไปเลย ปรับเบรกพอประมาณนะครับโดนสัตว์ใหญ่ของมันได้ มา สองคัน ลงคือตอดเลย ตัวท้ายจังหวะควิดโอ้โหโดน โอ้ ได้มาแล้วครับตัวเลข โดนแล้วครับโดนปลาอะไร โดนปลาอะไรไม่รู้ครับ มันนี่เว้ย ว่ะ มาแล้วได้ใส่กระชังแล้วใส่ก็ จะได้อยู่นี่ กึ่งกิโลน่าจะมาถึงดีนะ <laughs> มาแล้วครับผมดัตเต้ ทางโคลุบลับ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 หมด โอ้อลังการงานสร้างกันเด้อ เอาเขย
หลายอย่างนะ
เสียย่านริวแล้วสปิวมันอยู่เนี่ย
หลิว
ริว เอา ริวก็หกปลายวะเด้อ ปลาอะไร ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่มากครับแต่มัน เกี่ยวครับ มันเกี่ยว
เนี่ย
โดนแล้วครับนินครับ ไม่ใหญ่แต่มันเกี่ยวมาครับ ได้มาหมดแล้วครับโอ้โห ครึ่งโลครับครึ่งโลมีเฮ้ยโอ้โหได้เฮตะโก้มาอย่างโอ้โหคุ้มกะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่นี่เหรอตะโก้สองแกนกันเลยตะโก้วิ่งสองแกนนี่ก็20 บาทแล้วเนี่ย
ของตัวเก่าเนาะ
ใจนี่ ตะโก้สองแกนนะครับ เอาไปล่างดีๆเอาแปรงตองคาดเดี๋ยวมันเริ่มแล้วก็เอาแลกเกอร์เคลือบ ให้ได้ขายอยู่นะแกน10 บาทสองแกนนี่20 บาทนี่ ห้อมเลยห้อมจอมเลย เสียดายท่อนล่าง ปัวเปื่อยไปหน่อยได้
อยู่นะเคย นั่น
กำเนี้ยก็
เหลือ
กำเนี้ยก็เลยเขาบอกกันว่าบอก
โมงแตก
โอ้สคริปต์ก็เด็ดมาจะดีนะให้ลาวันคำนี้นะ
โมงแตกอะเคยเท่านี้
คำเดียวคำเดียวคำเดียวเดี๋ยวป่ามาใหม่เดี๋ยวห่อมาคำเดียวกับเยอะวิควางเขาเลยนะ ความยังเล่าเหลือวะ
มีอ่ะ โอ้โห
อย่าน่าเคย ฮะ
แป๊บนี้
ฮะ
แป๊บนี้
เกาะเขาดีบุรีอ่ะ โอ
จับเตะจับว่าเฮ้ยตัวหอยดู
้ สมบัติใต้น้ำมาแล้วครับ อันนี้ห้องแป๊บนะ โอ้
ป๊อบ
ฮะ
แป๊บลงแป๊บลง
โคเบ็ดเกาะเขาดีบุรีดู
หลายสูตรอยู่กันฮะนะ
โอ้โหให้หลายอยู่เดี๋ยวพอกัน อันนี้ หอยจูบเคย อ๋อ ตอดหน่อย เต็มปากได้ กล้องกลางมาก็ได้ <laughs> ปลาอะไรปลาอะไรดูแล้วครับ นี่ศีรษะขีดเอ้ย เช็คดูปลาก่อนครับผม เช็คดูปลาปุ่นปุ่นคุมคุมมาปุ่นละ โอ้เต็มกล้องจะมา แก้มช้ำอันนี้แก้มช้ำสองคำตัว เดี๋ยวคอยดูปลานิล ที่เห็นปลานิลจะหลายตัวนะปุ่นปุ่นมาปุ่นละ คุมมุมคุมมุมบูด้านซ้ายไปปุ่นแล้วนะครับ คุมมุมคุมมุม โอ้ โหเยอะนะ อย่างนั้นเลยอดเอาละ มาละฝุ่นมาด้านขวาละฝุ่นมาด้านขวาละ โผล่ตัวมาแล้วสโต๊กเฮ้ย อันนี้แค่อ่อยมือนะอู้มาแล้ว ปลานิลหวายไปบุญแล้วสโต๊ก แก้มช้ำ โอ้โหปลานิล3-4 ตัวเห็นไหมเห็นไหม5 ตัวตัวกันมา
ฟังกันแล้ว
โอ้ เต็มปากนะเตะ ขอน้อยเห็นหรอ เห็นหรอ ขอน้อยนะเนี่ย ฮะ โอ้โหมาแล้วครับอีกตัวแล้วครับเต็มปากครับผม เต็มปากเลยนะตัวนี้ขอเบอร์เล็กนิดเดียว เก็บหลิวเลย เก็บหลิวเลยจะเอาสปิวเปิดสยาละ เต้ พักกินข้าวก่อนครับผมนะเต้ห่อไก่อบเยอะก็ได้วะ
ไก่อบครับเดี๋ยวคนเดียว
เปิงเดี๋ยวมันจางตด <laughs> มา นี่ไก่นาตี้ห่อมานี่ดูน่ากินนะเอาผมได้อย่างฮะสักอย่างนาตี้จัดการหมด อีกา มาหากินข้าวแป๊บ อะไร ลงไปเลยน้อยเดียว อันนี้เฮ้ย มามันตัวแล้วครับผม ตัวที่ตกน้ำตะกี้อันนี้บ่ะ จำหน้าได้อยู่นี่ กลับมาสู่อ้อมกอดแล้ว เนี่ยตัวตะกี้บาดหายแล้วโอ้ยั่ง เฮ้ยยำกล้องต้องคว้าไปเว้ย <laughs> นี่มาแล้วครับผมตะกี้ผมทำตกน้ำไปโจง เนี่ยตัวเนี้ยนี่ย โอ้ ตั้งไม่ทันดี อะไรเนี่ยดูละเทะ ขอน้อยนะเนี่ยหนังนี่ขอน้อยนะ ฮะฮัลโหล เจอยัง ตัวไม่ค่อยเจอไอ้นะ ฮะฮัลโหล เอาเร็วมาติดติดตามมาติดติดตามมาติดติด เต็มปากครับตัวนี้ โอ้ตายฮะละตายฮะละหลอกทุกระหว่าง โอ้โห แล้ว เฮ้ย แล้วจัด <laughs> เราผลยากกันเนาะ บันเทิง กำลังมวนเลยครับผม สัตว์สองตัวทัดกันนะฝนมา ตอนนี้ก็ตึงฝนตึงลมนะตกเกือบชั่วโมงละยังไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บนะ มาดูหน้าโมงกันกำโอ้ <laughs> โชคที่ฝนตกนี่นะ ดู ทึดทึด โอ้ แม่เป็นเจ้าก้อย มันยี่หืดอ่ะ แม่เป็นเจ้าก้อย ทึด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  ใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่เว้ยเตะ เตะ ดูแล้วครับ ตัวมาแล้ว มันสาบอีแม่น้องไก่เนาะ ใส่โล มาแล้วครับผมใส่โลโลสอง เต็มปากครับผมเต็มปากครับ เต็มปากครับผมเต็มปากครับผม งำ เตะโดนแล้วเตะโดนแล้วตัวที่สองของเตะแล้วนะครับ <laughs> เดินทางมาถึงเกือบ5 โมงแลงแล้วครับเตะดูเจีย มาเดี๋ยวมาดูผลงานครับผม ตกสปิ๋วเปอะนะอาเก็บหน้าใหม่ๆ ก็มันเจอพายุเนาะเป็น 2-3 ชั่วโมงว่ะมันเสียเวลาตรงนั้นนะครับผมส่วนอาเต้ก็ยังสู้อยู่เนาะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม ผลงาน พวกกินอยู่นะ เยอะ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  เยอะ เยอะไม่ไหนปะ เงินเล่1 2 3 4 5 6 7ตัวใช้โลปลาย1ตัวนอกนั้นก็ ครึ่งกิโล นี่ถือว่าโอเลยครับผม มวนอยู่มวนอยู่พอได้มวนอยู่ นี่ เหยื่อตกปลาเก็ตสูตรพิเศษ AB นะครับผม ตัวเบ็ดลายเงี้ยงยามาโต้ เบอร์5กึ่งยิงกึ่งผ่านเต็มปากก็ลายตัวนะครับมันมานอนแฮมแก่มือมันมาลงข้างๆนี่มันได้ซัดใหญ่นะ ดินพ่มๆเนี่ยขอดูเลยเหรอโอ้โห โอ้โหเจือกลาม นี่ นี่ครับโอ้โห บิ๊กหวายครับผม ใหญ่มากโอ้โห ปะสมัยเมย โคตรใหญ่ กินหน้าดินครับ
ครับกินหน้าดิน
โอ้โห มึงว่าอุ้มแป้นะกะ โอ้ เฮอบิซ่าว่ะ ใหญ่มาก โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่ครับด่านสปริงเวย์นี่กินกี่โมงครับเมื่อคืนอ่ะ
กิน3 ทุ่มครับ
3 ทุ่ม
ครับ
โอ้โหแต่กินตัวเดียวนี่เนาะ
ครับกินตัวเดียวเข้ามาตัวเดียวเลย
โอ้โห ใช้เวลาเยอะเมินก่อน
ประมาณกึ่งชั่วโมง
เกือบชั่วโมงมีโอ้โหสุดยอดครับ
ขอเบอร์ 2
ก็ยังเปิดยาไปครับอ่างเก็บน้ำไม่เมย ฟิวแคมได้นะครับใครมีโอกาสก็มา สถานที่อยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมปลาใหญ่ก็ มีเยอะนะครับมีรุ่นตลอด ไป ทีนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับลาหัวนาตี้ละ เดี๋ยวก็มาใหม่อาแกมได้ไปเมื่ออยู่ไกลบ้านนะครับ โอเค ลาก่อนครับผม เจอกันใหม่ครับ อาเต้ไปกันนะจ๊ะ